ประธานดิ่งคลองสวนพลูอยุธยา รอบนี้เขาเรียกว่าเปิดกุเลยแล้วกัน
หลวงปู่ทวดแต่พิมพ์ พลตำรวจเอกชัยวัฒน์เกตวรชัย
อันนี้ดูง่ายนะครับเป็นเห็นละพิจารณาง่ายนะครับเป็นได้มานั่งกับอาดิ่งนะครับหรือหลายๆท่านเรียกว่าประธานดิ่งคลองสวนพลูอยุธยามีอยู่ชุดหนึ่งเนี่ยเป็นชุดที่ เบนวาวมาก นะครับก็คือชุดนี้เพื่อนๆ อันนี้เป็นชุดอยุธยาทั้งหมดเลยนะฮะ ถามว่าสภาพประมาณเท่าไหร่ก็สำหรับผมว่าน่ารักนะครับพระมีหน้ามีตานะครับแต่ด้านหลังเนี่ยนะครับอาจจะมีร่องรอยการใช้เพราะว่าพระองค์เนี่ยอย่างที่อาเล่านะครับใช้จริงๆอันนี้ฮะอันนี้ดูง่ายพิจารณาง่าย
ใช่
นะครับคือตอนแรกเนี่ยที่อาหยิบองค์เนี้ยให้เบนดูเพราะว่าอะไรเพื่อนเบนเห็นองค์ในคออาบอกอาโหอาแท้เลยอาบอกเบนมีสวยกว่านี้อีกแล้วเอาองค์นี้มาให้ดูบอกยังมีสวยกว่านี้อีกนะครับชุดนี้เนี่ย สำหรับผมเนี่ยเขาเรียกว่าแท้ตาเปล่า นะครับเป็นชุดหลวงพ่อปานวัดบางนมโค นะครับหยิบมาพวกนี้แท้เลยนะครับพิมพ์เนี่ย นะครับจัดเป็น สำหรับผมนะเป็นพิมพ์ที่ หาสวยๆได้ยากมากนะครับเขาเรียกว่าประกัดพิมพ์ประกัดนะครับทรงประกัดนะครับแล้วก็ หนุมานแบกแท่นแบบนี้ฮะจะหาสวยๆเนี่ยหาได้ยากมาก นะครับได้ยากมากจริงๆนะครับอยากจะถามพระในประสบการณ์อาที่เป็นประสบการณ์จริงๆเลยที่อาเคยประสบฮะเล่าให้เพื่อนๆ FC ของอาดิ่งแล้วก็ FC หลานได้รับชม
ก็ประสบการณ์
ครับ
ก็มีบ้างนะตอนหนุ่มๆวงการนักเลง ก็น่าจะรู้ว่าอะไรแต่ ก็รอดพ้นมาจนทุกวันนี้
จากอาศรัทธาที่สุดคือหลวงพ่ออะไรฮะพ่อกัน
กัด
พ่อกันใช่ไหม
ประกาศ
และมเหสวนที่คอเนี่ยพอมีประสบการณ์ไหม
ก็มีหมดก็เลยต้องห้อยอยู่
รอด นะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีฮะว่าหลวงพ่อกันวัดพระญาติเนี่ย เป็นเกจิคณาจารย์เขาเรียกว่าประจำจังหวัดอยุธยาก็ว่าได้เพื่อนๆ ใครอยากเห็นพระในคอดิ่งบ้างไหนๆขออนุญาตล้วงคออานะครับ และอาแนะนำเลยแนะนำกับกล้องเลยว่าอันนี้เป็นหลวงพ่ออะไรบ้างหลวงพ่ออะไรบ้าง
อันนี้มาไม่เห็นสวน
เด่นๆเลย นี่มาเหสวนนะครับ อันนี้ ใครมอบให้อาครับ
พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา
ครับ
แล้วก็ หลวงปู่ทวด
โอ้โหเนี่ยเป็นไงเพื่อนๆนะครับนี่ไม่ธรรมดานะฮะ
หลวงปู่ทวดก็พลตำรวจเอก
จักรทิพย์ชัยจินดา
หลวงปู่ทวดแต่พิมพ์ พลตำรวจเอกชัยวัฒน์เกตวรชัย
อันนี้ดูง่ายนะครับเป็นเห็นละพิจารณาง่าย
แล้วก็ ถ้าอะไรก็กิ่งของตะเคียนสองหน้า
กิ่งตะเคียนนี่หลวงพ่อกั่นวัดพญา
หลวงพ่อกั่นวัดพระญาติ
คร่าวๆเพื่อนๆเพราะว่า นะแกห้อยพระเยอะจริง เยอะมากครับเยอะมากๆเยอะมากๆที่เป็นนั่งถ่ายทำอยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
เยอะเยอะมาก
รีคลองสวนพลูรีสอร์ท
คาเฟ่ คาเฟ่
คาเฟ่คลองสวนพลูรีสอร์ท
เดียคาเฟ่
อ๋อเป็นเดียคาเฟ่คลองสวนพลูรีสอร์ทนะครับ
ถ้าใครว่างก็มานั่งเล่น นั่งชมพระกันได้
นะครับคือถ้าใครชอบพระเครื่องเนี่ยนะครับก็อดิ่งเนี่ยท่านจะนั่ง อยู่ที่เนี่ยแทบทุกวัน นะครับแทบทุกวันก็เข้ามาอุดหนุนกาแฟนะครับแล้วก็อาหารอร่อยมากอาหารนี่อร่อยมากแน่นอนนะครับเบนซ์ไทยขอแนะนำ
ทุกวัน
โอเคนะครับวันนี้ก็คร่าวๆขอบคุณอดิ่งด้วยครับที่เมตตาร้านนะครับแต่ส่วนเบนซ์เนี่ยยังไม่กลับนะขออนุญาตนั่งส่องไปเรื่อยๆก่อน
<laughs> ต้องมัน
นะฮะเมื่อกี้เพิ่งพูดกันเมื่อกี้นะบอกเบนซ์เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเอานะครับอาใจร้อนครับบอกว่าเบนซ์เอาไปเลยเลือกเอาเลยระหว่าง2ตนนี้อาเลือกให้หลาน1ตนเอาที่อาอยากให้หลาน
เนี่ยต้อง
เอานี้นะครับมานะนี่เพื่อนๆนะครับผมได้เป็นหุ่นพยนต์อาจารย์รอยนะครับ จากมืออาดิ่งนะครับหรือประธานดิ่งคลองสวนพลูนะครับ มอบให้ขอบคุณอามากครับที่เมตตาหลาน